สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 517 นะคะ พี่ๆกำลังรับชมใน EP ที่ 517 กันค่ะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านเครื่องรางวัตถุมงคลนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 19 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่าย ๆ เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้ค่ะท่านเป็นชุดกรรมการนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้รุ่นเสียนโตนะคะท่าน หรือจะเป็นชุดที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปี 17 ค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นหมายเลขที่ 8 9 10 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระคำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ หรือจะเป็นหมายเลข 19 วันนี้นะคะท่านเป็นกระดูกช้างนะคะ กระดูกช้างขนายนะคะท่าน คุณท่านจะได้รับคู่ไปเลยนะคะ วันนี้มีเพียงแค่1คู่เท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านไม่พลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1เลยนะคะ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะท่านที่เบอร์ 0891927153 0891927153 ค่ะ หมายเลข1วันนี้นะคะ ขอเปิดด้วยค่ะท่าน เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ พระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมค่ะ วัดราชบูรณะนะคะ หรือวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ เป็นเหรียญปี 2500 ชุดกรรมการนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญ3เนื้อเลยนะท่าน มีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ หรือนิยมเรียกกันว่าเป็นรุ่นเสียนโตนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ได้รับทั้งหมด 3 เหรียญค่ะ วันนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันนะคะที่ 900 บาทเท่านั้นค่ะ 900 บาทพร้อมส่งเลยนะคะท่าน หน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้นะคุณท่านเป็นเนื้อกะไหล่เงินนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหน้าเหรียญท่านชัดนะคะท่าน รุ่นเสียนโตเป็นอีกรุ่นที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะ องค์งามค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญเลยนะคะ พร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงค่ะท่าน องค์นี้นะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองค่ะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รุ่นเสียนโตหลวงพ่อทวดค่ะ ท่านใดนะคะ ศรัทธานะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อทวดไม่พลาดนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ หาชุดกรรมการองค์สวยๆแบบนี้กันยากนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนื้องามมากๆค่ะท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านค่ะ หมายเลข1วันนี้นะคะ ชุดกรรมการแบ่งปันนะคะ ที่ 900 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ชิมพีเป็นเหรียญปี 2517 ค่ะ ท่านดูหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะสามเหรียญแบบนี้นะคะ ท่านใดนะคะ สายหลวงปู่โตะนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะท่าน ให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะ900 บาทค่ะ900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ3องค์ค่ะท่าน3เนื้อเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะคะ เป็นเหรียญปี 17 นะคะ ท่านหลวงปู่โตะรายการนี้องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหร่เงินนะคะ พระครูวิริยกิติค่ะ เนื้องามนะคะ เนื้องามองค์งามมากๆค่ะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่านไม่พลาดค่ะ1ชุดเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะท่านวันนี้นะคะ พิเศษมากๆค่ะ ปี 17 นะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ สวยทั้ง3เหรียญน่าเก็บศึกษามากๆเลยนะท่านองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหร่ทองนะคะ เป็นเหรียญปี 17 ค่ะ พร้อมหูห่วงเดิมๆเลยนะคะท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ หนูปรับกล้องให้นะคะ กล้องอาจจะเบลอนะคะท่านสามเหรียญนะคะท่าน องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญงามมากๆค่ะ จมูกท่านชัด ดวงตาท่านชัดนะคะ ปี 17 นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการนี้ค่ะ หมายเลข2แบ่งปันที่900 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3นะคะ หมายเลข3วันนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่านองค์นี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยค่ะ เนื้อผงนะท่านมวลสารดั้งเดิมนะคะ อกท่านเต็มนะท่านเสียนนะคะ ตรงฐานนะคะ ไม่แตกไม่บิ่นนะคะ องค์นี้นะคะ ได้รับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้ค่ะ ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ องค์นี้ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านด้านหลังนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านเนื้องามมากๆค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเช่นกันค่ะองค์นี้ก็พร้อมเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะ ท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ คราบองค์พระนะคะ องค์เก่าองค์งามค่ะ ฐานท่านเต็มนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ องค์สวยมากๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ ท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะ เลี่ยมกรอบไม่ต้องกลัวว่าองค์พระจะบิ่นจะแตกนะคะท่าน เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ แบ่งปันนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกของท่านเนื้อทองแดงนะคะ ท่านดูหน้าเหรียญกันค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ องค์นี้เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมนะคะท่าน หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นวันนี้ไม่พลาดค่ะ แบ่งปันให้ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านสุสานไตรรักจังหวัดลำปางนะคะเป็นเหรียญปี17ค่ะช่วงนี้หลวงพ่อเกษมนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะท่านนี่ค่ะได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะให้ทันกันนะคะไม่รอช้าค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะหมายเลข6วันนี้นะคะเป็นพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะท่าน ปี2503อายุท่าน82ปีค่ะเนื้อทองแดงนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดท่านดูหน้าเหรียญนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ ใบหน้าท่านยังชัดนะท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมนะคะองค์นี้ค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้วันนี้นะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะองค์นี้แบ่งปันเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อท่านเขียวค่ะ องค์นี้ก็องค์งามเช่นกันนะคะหลวงพ่อท่านเขียวท่านใดศรัทธานะคะ ลายเส้นลึกลายเส้นคมนะคะท่านดูง่ายๆเลยนะคะดวงตาค่ะ นี่ค่ะลายเส้นขอบปากนะท่านตรงหูนะคะ งดงามค่ะพร้อมเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะ วัดหลวงบนนาวทานปี13ค่ะ แบ่งปันเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเช่นกันนะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะท่านเป็นกรอบลงยาด้วยนะคะนี่ค่ะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะท่าน องค์เก่าของท่านองค์งามมากๆเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน พิจารณารับชมไปพร้อมๆกันนะคะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะ สมเด็จองค์นี้นะคะแบ่งปันให้เลยนะคะท่านที่ศรัทธา550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเฉพาะ EP นี้วันนี้เท่านั้นนะคะท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะมีเพียงอย่างละ1รายการเท่านั้นปิดแล้วปิดเลยนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้นะคะเป็นพระคำมาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะวัดท่าซุงค่ะท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะท่าน เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะด้านหลังนะคะก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันให้เลยที่500 บาทเท่านั้นค่ะท่านแบ่งปันกันไปนะคะ500 บาทของท่านเก็บได้เก็บนะคะจัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะหมายเลข10รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะท่านเป็น องค์นี้นะคะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะท่าน หลวงปู่เผือกนะคะเนื้อผงค่ะ หลายท่านตามหาตามเก็บกันอยู่นะคะองค์นี้งามองค์งามค่ะท่าน เนื้อไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ ท่านดูด้านหลังค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ที่สำคัญได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ แบ่งปันให้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะท่านสำหรับลูกค้าช่องปัญญาในวันนี้นะคะ500 บาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 11 นะคะ หมายเลข 11 วันนี้ค่ะ เป็นพระพรหมปัญโยนะคะ หรือหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะท่าน เหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เนื้องามมากๆเลยนะคะท่าน เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านพร้อมหูห่วงเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะ องค์นี้นะคะแบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12 นะคะ หมายเลข 12 วันนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามนะคะ ท่านเนื้อเปียกทองนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดมากๆค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านนะคะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะวันนี้แบ่งปันกันไปนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะไม่พลาดนะคะท่านวันนี้ไม่รอช้านะคะให้ทานกันค่ะมีเพียงอย่างละ1เหรียญเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13นะคะ หมายเลข13วันนี้ค่ะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะแบ่งปัน550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะท่านหลวงพ่อจงนะคะด้านหลังตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะปิดให้ทันนะคะท่านไม่พลาดนะคะวันนี้พิเศษมากๆค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14นะคะ หมายเลข14วันนี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะวัดบางขุนพรหมนะคะพิมพ์อกเสียน พิมพ์อกครุฑเศียรบาทนะคะท่านเป็นเนื้อผงวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมกรุงเทพมหานครประเภทเป็นพระเบญจภาคีด้วยนะคะท่าน สมเด็จวัดบางขุนพรหมองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ ท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะวันนี้พิเศษค่ะปล่อยให้รอบสุดท้ายนะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน พิมพ์นี้นะคะพิมพ์อกครุฑเศียรบาทนะคะท่าน650 บาทค่ะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศนะคะท่านมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นเลยนะคะ เนื้องามมากๆค่ะท่านสามารถนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ องค์สวยมากๆเลยนะคะได้รับพร้อมใบประกาศค่ะ ชมรมอนุรักษ์พระเครื่องไทยนะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่15นะคะ หมายเลข15วันนี้ค่ะเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ รายการนี้นะคะท่านเหรียญหลวงพ่อสดนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบพร้อมห่วงๆเลยนะคะ แบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่16นะคะ หมายเลข16รายการนี้ค่ะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เม็ดแตงค่ะท่านวัดช้างให้นะคะ องค์งามมากๆท่านดูหน้าเหรียญนะคะ หน้าชัดมากค่ะ ลายเส้นลึกลายเส้นคมนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ วันนี้พิเศษให้ค่ะท่าน550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ให้ทันกันนะคะ พระครูวิสัยโสพลค่ะท่านด้านหลังค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17วันนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะคะ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ เป็นเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะท่านด้านหลังต่อโค้ดนะคะ ปี05ค่ะ นี่ค่ะด้านหลังต่อโค้ดปี05นะคะท่านองค์งามมากๆค่ะนะคะ เป็นพิมพ์เตารีดนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะท่าน เลี่ยมกรอบลายไทยงดงามนะคะ องค์นี้นะคะปล่อยแบ่งปันนะคะที่600 บาทค่ะ600 บาทพร้อมส่งเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18รายการนี้นะคะ เป็นพระองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดนะคะ ท่านวัดกาหลงนะคะ เหรียญพ่อสุดนะคะ รุ่นเสือเพ่นค่ะ เป็นเหรียญปี2521นะคะท่าน เหรียญงามมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นเสือเพ่นค่ะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ ท่านใดไว้นะคะ ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ด้านหลังค่ะพ่อสุดรายการนี้วันนี้แบ่งปันนะคะที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทพร้อมส่งนะคะท่านให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่าน ขอปิดท้ายด้วยรายการนี้นะคะ ท่านใดสายเครื่องรางไม่พลาดนะคะท่าน วันนี้นะคะหนูมีมาแบ่งปันนะคะ ท่านจะได้รับคู่เลยนะคะ หนูขออนุญาตปล่อยคู่ให้กับท่านเลยค่ะ มีเพียงแค่1คู่เท่านั้นให้ทันกันนะคะ องค์นี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเป็นกระดูกช้างนะคะ ขนายนะคะท่านหรือกามช้างนั่นเองค่ะ ท่านดูตรงด้านบนนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตวัดนะคะ ยาวประมาณ10นิ้วนะคะท่านนี่ค่ะ ยาวประมาณ10นิ้วนะคะ ได้รับคู่ไปเลยนะคะท่านเป็นกระดูกช้างเป็นขนายนะคะ เรียกกันว่าขนายค่ะ งามมากๆเลยนะคะท่านพิเศษมากค่ะวันนี้ได้แบ่งปันมาเพียงแค่1คู่เท่านั้นนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักข้อความมาก่อนพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ กระดูกช้างขนายช้างนะคะท่าน แบ่งปันนะคะ คู่นี้นะคะ ได้รับคู่นี้เลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ 1,100 บาทเท่านั้นค่ะ 1,100 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่าน ยาวนะคะ ประมาณ 10 นิ้วเลยนะคะ ท่านได้รับคู่นี้นะคะ คู่นี้แบ่งปันเพียงแค่ 1,100 เท่านั้นนะคะท่าน เป็นขนายช้างนะคะ ท่านใดสนใจให้ทันกันนะคะท่าน นี่ค่ะนานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะ ไม่พลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีให้ครบทุกบ้านเลยนะคะ ไม่พลาดนะคะท่าน ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไป โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ